มาสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับคอนเทนต์ที่ขอกันมาเยอะมากๆเมื่อก่อนเราทำนะแล้วก็มีคนดูเยอะเลยแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ทำไปนานนะครับแล้วตอนนี้เราอยากให้ทำกันเราก็จัดให้นะครับสำหรับหมูกระทะวัดดวงนะฮะวันนี้มาแล้วตอนนี้หมูเราพร้อมแล้วนะครับมาดูกันเลยนี่หูหมูพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเปิดให้ดูเปิดให้ดูน่ากินมาก
ว้าว
เฮ้ยเดี๋ยวหาข้าวให้พี่ต้นกินยังถ่ายคลิปอ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ใจเย็น
นะวันนี้นะครับของวัดดวงของเรา
ครับ
10 รายการนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวมาดูเลยก็คือมี10 รายการเรื่องแต่เบอร์1ทางนี้นะเบอร์1นี่เป็นน้ำจิ้มซุกี้
ครับ
อันนี้ปกติเลยคือมันจะมีของดี2อย่างแล้วก็ของที่แบบไม่น่าเอาเป็นน้ำจิ้มอ่ะอีก8อย่างนะฮะเฮ้ยอย่าเพิ่งดิตาจับตาดูไว้ล็อกแขนไว้
ล็อก
ล็อกแขนไว้เดี๋ยว
โอ้ย
ล็อกแขนไว้งี้
รู้แล้ว
อันที่2เป็น พริกป่นนะครับ
พริกป่นเกาหลีด้วย
พริกป่นเกาหลี
เฮ้ยไม่ใช่ธรรมดา
เดี๋ยว ลองเทให้ดูเลยดีกว่านี่พริกป่นเกาหลีนี่
เดี๋ยวไม่เชื่อกันเดี๋ยวไม่เชื่อกัน โอ้ยสีแดงกันวะแดงอุ้ย
พริกป่นเกาหลีพริกมาม่าเผ็ดเกาหลีคูณ2 เป็นน้ำจิ้มจากยาสีฟัน
ครับ ครับ
นี่นะครับอันที่5เป็นยาถ่าย
ครับ
อันนี้ขึ้นคำเตือนด้วยว่าอย่าเอาไปทำตามนะฮะเป็นการแสดงเท่านั้นนะเป็นการแสดงเท่านั้นอันที่6เป็นวาซาบิ
จะถ่ายครับ ครับผม ครับ
นะฮะเป็นวาซาบิแล้วก็อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
ไอ้นี่ไงแกยากระใส
ยากระใส่เส้น
กระใสเส้น
โอ้ยอย่างนี้มันกินประจำเลยอะ
กระใสเส้นครับ
แก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกาย
ครับผม
นะฮะอย่าไปทำตามนะฮะ อันนี้เป็นการแสดงมันเป็นคอนเทนต์นะครับ
ครับ
ยากระใส่เส้นอันนี้อะไร
ฟ้าทลายโจร
ฟ้าทลายโจร
เนี่ย
ก็คือเดี๋ยวใครได้นี่ก็คือ1แคปซูลโรยเลย
ต้องโรย
ต่อไปนี่คืออะไร
ยาลม
ยา
ยาลมโอ้โหกลิ่นอันนี้กลิ่นแรงมาก
ขับอะไรเงี้ย
กลิ่นมันลั่นมาก
นะครับ
แล้วอันสุดท้ายจะเป็นของดีก็เป็นน้ำจิ้มไอ้ซีฟู้ดอ่ะตอนนี้นะครับหมูก็สุกแล้วเดี๋ยวเราจะทำการจับฉลากนะฮะมีเบอร์1ถึง10อยู่ในนี้นะจะได้เล่นประมาณคนละ3รอบ
ซีฟู้ด
มาดูว่า3รอบใครจะโชคร้ายโชคดีใครอยากจับก่อน
ครับ บอสจับก่อนครับ
นี่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มันหน้า
มันหน้าอีกแล้ว
มันหน้า
จับแล้วส่งให้พี่เติ้ลเลยส่งให้พี่เติ้ล
ครับอยากกินอะไรดีกว่าอยากกินอะไร
พี่เติ้ล อยากเอาอะไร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 
เอาอะไรเลือกเอา
เลือกก่อนเลือกก่อน
เลือกให้เลือกก่อน
เอาของดีๆก่อนนะฉีกสิเฮ้ยเอาอันนี้ยาลม
ครับ นี่ ยาลม
ยาลม
ยาลมเพื่อ
จะเป็นลมใช่ไหม
ใช่จะเป็นลมเพิ่งฉีดมา
โอเค ของพี่บอสนะครับตาแดง
เบอร์2
เบอร์2
โอ้โหพริกครับผมเอาเลยจัดเลย
พี่นุอันนี้เพื่อนตักให้ปะ
เพื่อนตักให้
เพื่อนตักให้
เอาชิ้นไหนให้เลือกหมู
ไปเลือกหมูด้วยแต่ให้เลือกหมูเอง
ให้เลือกหมู เอาไหน
ชิ้นนี้ครับผม
เอาชิ้นนี้นะ
ครับ
โอเค
เฮ้ยน้อยไปเปล่า
อุ้ยร่วง
อุ้ย
อุ้ยหู
เดี๋ยวมันคีบไม่ค่อยติดว่ะเฮ้ย เดี๋ยว คลิปไม่ค่อยติดหรอบอส
หนู
มันพอยังเนี่ยพริกพอยัง
พอแล้วครับ บอสคนดีคนเดิม
โอเคอ่ะเดี๋ยวให้บอสอ่ะต้าป้อนหน่อยต้าป้อนหน่อย
เฮ้ย โอ้
เฮ้ยจิ้นน่ะ
ย
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้ต้าจะถ่ายคลิปกับเรานะฮะ
ใช่วันสุดท้าย
เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะฮะต้าก็จะกลับมาเรียนต่อเหมือนกัน
ครับ
นะฮะ
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่จริงๆจุดประสงค์ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่อะไร
เขาแอบกระซิบมาแล้ว
แอบกระซิบมาแล้วว่า
แต่พูดไม่ได้
แต่พูดไม่ได้
แต่พูด
แต่จะไปเรียนตอนนี้ต้าเขาฝึกงานนะฮะ
จะไปเรียน
เดี๋ยวนะครับ
เอา
เฮ้ยน้ำมันดิ
เฮ้ยหมูขนาดพริกยังเป็นสีชมพูอ่ะคิดดูดิ
โอ้ย
ดู
เป็นไงเป็นไง
ไม่เผ็ดหรอก
พริกยังหวานอ่ะ
เฮ้ยเผ็ดป่ะเผ็ดป่ะพริกเกาหลีเผ็ดป่ะ
เผ็ดเผ็ดพี่
ไอ้นี่
มัน
เผ็ดกว่าพวกมาม่าเผ็ดเกาหลีป่ะ
ไม่ถึงขนาดนั้นพี่แต่ว่าเอาจริงๆก็สู้พริกป่นบ้านเราไม่ได้
อ๋อยังสู้พริกป่นบ้านเราไม่ได้
ใช่มีความฉุนนิดนึง
เข้าไปก็คือฉุนๆอยู่แต่พอได้ใช่ไหม
ใช่ครับ แต่พอได้ครับพอได้
คนต่อไปเป็นต้าแล้วกัน
ได้
เพราะว่าบอสกับต้า
ああ、夏休みもあと
นี่
มันต้องของคู่กัน
ของคู่กัน
ของมันคู่กัน
เออ
อยากกินอะไร
เอาอะไรต้า
เอาอะไร
คือถ้าถามว่าอยากกินมันต้องเลือกของดีเนาะ
ใช่ น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วกัน
อยากให้พี่เติ้ลเปิดให้ดูครับเปิดเลยพี่เติ้ลเปิดยัง
มาเลย
น้ำจิ้มซีฟู้ดจริงด้วยว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ตาชอบเลยอ่ะ
เฮ้ยถ้าน้ำจิ้มซีฟู้ดให้จิ้มเอง
เฮ้ยทุกทีมันดวงไม่ดีนะรอบนี้ดวงดีนะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวมาดวงดีอาจารย์ต้าเอาหมูให้เขาเลือกเลย โอ้โห
เอาลูกชิ้นเป็นลูกไปได้
โอ้ย
เนื้อ
โอ้แย่งซีนเฉยเลยอ่ะ เฮ้ยต้องให้บอสป้อนด้วย
กูป้อนนะ
二人の秘密も基地の中。
สำลักที่
เรียบร้อยก็คือรอบแรกของต้านะครับได้กินของดีครับผม ต่อไปตามพี่เติ้ลครับพี่เติ้ลเลือกก่อนเลยผมเลือกให้ยาสีฟันพี่เติ้ลจับอ่ะ
เอายาสีฟันไปพี่
ให้บอสเปิดให้บอสเปิดนี่บอสเปิดเอ้ยเปิดให้กล้องดู
พี่เติ้ลได้นะครับ
เบอร์ 7
อะไรเนี่ย
ยากระใส่เส้น
อะไรวะ
ยากระใส่เส้น
เหมือนนี่ไงขี้เพี้ย
ตาใส่หน่อยตาใส่โอ้ย จุ่มๆหน่อยพี่เติ้ลน่ะเข้าปากเลยเข้าปากเลย โอ้โห เป็นยังไง กินได้ปะ โอ้ มันยังไง
ไม่อร่อยอ่ะ
เอาวาซาบิไหมเอาวาซาบิ
เดี๋ยวพี่เหมือนคนแก่เลย คนแก่เขาคันคอแล้วเขาจะแบบ
ต่อไปพี่นุเองพี่นุจับเองได้แล้วครับ
อะไรอย่าไม่ได้เกี่ยวเลยเอาไหม ครบปะเนี่ย
ยัง
เพื่อนตักให้
ตาหยิบแล้ววะ
เพื่อนตักให้ อย่า
ถ้าไม่รู้ก็คือขอ1 กับ 10พริกเกาหลีมา
เอายาสีฟันไป
เว้ยนี่แน่นเลยเว้ยไม่เคยออก1 1 1
เลขไม่สวยแล้ว
1 กับ 3 1 กับ 3
เบอร์ 6ครับผม
เอ้ย
2 3 4 5 6
เขากิน
เอาเลือก
พี่เติ้ล เอาแบบหลอด
หลอดดีกว่า
เติ้ลมึงเกินไป
กูไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
ขอกินลูกชิ้นได้ไหม
ไม่ได้
กูอยากกินลูกชิ้นฮะ
ใส่ดิ
โอ้โห เฮ้ยมันเกิน มันเยอะกว่าลูกชิ้นอีกอ่ะเฮ้ยต้นมัน
เนี่ยเหมือนไอเนี่ยเขาปั้นอ่ะ
พี่ถ้าพี่กลืนเลยมันจะไม่มีผล
เหรอเกินเลยนะ
ใช่
มันจะไปแสบในท้องที่หลัง ไม่เท่าไหร่
ขึ้น
อุ้ย
อุ้ยแดงเลยผมต้องรีบกลืนอ่ะ
อุ้ย
มาแล้ว
คือแล้วเมื่อกี้ลูกชิ้นคือไม่มีเนื้ออะไรเลยกูไม่ได้รสชาติของเนื้อเลยคือเหมือนกูกินวาซาบิเปล่า อ่ะพี่ต้น
เฮ้ย
เล่นเปล่าเล่นเปล่ามันเตรียมถ้วยมาแล้ว คนต่อไปครับพี่ต้นครับพี่ต้นนะครับ เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร สุกี้นะสุกี้
แน่นหมดทุกอัน
อันนี้อ่ะมาตัวนี้เบอร์2ครับผม
โอ้ย
เป็นพริกนะฮะ
ต้นชอบ
เลือกหมูเลือกหมู
บางๆนี่ดิ
ไหนอันไหน
เอา
อะไรโอเค
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
ไม่รู้
ล้างไม่ทันเมื่อกี้
ตายต้นเอ้ย
หมูแดงเลยอ่ะ
มือสั่นเลยวะ
เปรี้ยวๆกันวันนี้ก่อน
กลืนเลยกลืนเลย
กลืนดิ
กลืนเลย
ก็มันต้องมันปืด
เป็นไง
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
แต่มันปืดคอ
อ๋อ พริกไม่เผ็ดใช่ไหม
ไม่เผ็ดเลย
อ๋อ
เผ็ดแบบมันพริกบดป่ะ
ไปต่อไปไปดูรอบที่2ครับ
รีบโซยเฮ้ยกินเนียนน่ะ
รีบน้อยเลย
พี่เติ้ลนะครับอาศัยจังหวะคัดฉากนะฮะไปกินหมูนะฮะบอสรอบ2
ครับผม
เฮ้ยมันเหลืออันนี้อยู่
เอาอะไรรอบนี้เอาอะไรรอบ
ยาสีฟันไป
รอบที่แล้วพริก
อยาก
อย่าถ่ายไป
อย่าถ่ายใช่อยากขี้ข้อง
โอ้โห เฮ้ยขี้ข้อง
บอกหน้าดิ
เอ้ยหยิบดิหยิบดิหยิบดิ
โอ้แน่นด้วย
แน่นบอกแน่นแน่นแสดงว่ายังไม่เคยออกนะครับ
เบอร์อะไรครับ
เบอร์6วาซาบิครับ
โอ้ยชิ้นใหญ่เฮ้ย
โอ้ยวาซาบิห่อบอสใช้วิธีห่อให้มันไม่สัมผัสลิ้น
เข้าจมูกแล้ว
ไส้สังขยา
โดนไหมโดนไหม หน้าแดงเลยนะครับเจออันที่2เข้าไปเดี๋ยวบอสจะเหลืออีกหนึ่งยังมีโอกาสอีกหนึ่งของดียังไม่ออกต้านะครับ
ได้
ต้านะฮะ
ต้ายาสีฟันไป
ต้านะฮะวันนี้ต้าคลิปสุดท้ายนะฮะ ใครอยากไปติดตามน้องต้านะฮะไอจีนี้เลยนะครับนี่นะพี่เติ้ลดูแล้วแหละ
พี่เติ้ลดูแล้วอ่ะ
ต้าอยากกินอะไร
อันนั้นมา
เบอร์อะไรครับผม
มึงเชื่อไหมว่ามันได้เบอร์หนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยวันนี้ดวงไอ้ต้ามาคือวันสุดท้ายไง
ใช่ใช่
อุ้ยกรอบ
มาเดี๋ยวจิ้มให้ เราเล่นนะ
นี่เขาหยอกกัน เขาหยอกกันไอ้เต้าอะไรนะไอ้เต้าหมู นี่นะครับ
เงียบ
โอ้โห วันนี้ต้าเล่นของนะ ฮะโอเคอ่ะตบมือให้ต้าครับผม มาดูรอบพี่เติ้ลครับพี่เติ้ลรอบ2จะได้อะไรมานี่มานี่มานี่
หยิบเลยผมหยิบเลย
เฮ้ยนี่นี่นี่
ขอเหอะ
โอ้โหออกบ่อยมากเบอร์2โอ้โห อันนี้เดี๋ยวพอประมาณพี่นุ
เฮ้ย
เอ้ามึงเล่นลูกชิ้นได้เลยอ่ะ
โอ้โหคั่วด้วย
พี่นุต้องยัดพริกเข้าไปใน
เจาะ
เจาะ
จะเอาไปยัดตรงไหนได้
อ่ะป้อน
เฮ้ย อันนี้มันเอาตะเกียบคีบออกมาแล้วนี่ลูกชิ้นกูอยู่ตรงไหน
นี่อ่ะนี่ครับผมอึ๊บกลืนเลยกลืนเลย กลืนเลย
ไปกินชิวๆ
อันนี้มันไม่เผ็ดเนาะ
ไม่เผ็ด
อันนี้ไม่ได้เผ็ดอันนี้ไม่ได้เผ็ด
ไม่เผ็ดจริงเฮ้ยไม่เผ็ดจริงว่ะ
ไม่เผ็ดเลย
แต่กลืนไปแล้วไงไม่รู้เรื่องนะ เฮ้ยไม่เผ็ดจริงว่ะ
งั้นหมูแล้วก็จิ้มพริกอีกรอบนึง
คนต่อไปก็ได้ไม่เป็นไร
ต่อไปตามพี่นุ
อยากให้ได้ฟ้าทลายโจรครับ
อยากกินในซอสมาม่าเกาหลีอ่ะ
ยาสีฟัน
ขอหน่อยขอหน่อย
ต้องออกแล้วยาสีฟันเบอร์4 4 5 6 7ได้หมด
ขอเบอร์3ครับ
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เฮ้ยออกบ่อยมากเลยเบอร์2
เบอร์2เนี่ยเหรอ โอ้น้ำมันเยิ้มเลย
มานี่มานี่
ฮะ
มานี่
อะไร
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยพี่ต้นพอแล้ว
เฮ้ยแต่ไม่เผ็ดไม่เผ็ดจริง ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ด
แต่มันฝืดๆคออ่ะ
เผ็ดนิดหน่อย
นิดหน่อยเลย
นิดหน่อยนิดหน่อยเหมือนเครื่องปรุงมากกว่าอันนี้ไม่เผ็ดเท่าไหร่ต่อไปตาต้นรอบที่2มาลองดูครับ
มีเปลี่ยนมีเปลี่ยน เบอร์9ครับผม
โอ้ย
อะไรอ่ะ
นี่เลยนี่เลยยาอะไร
ยา
ลม ยาลม คลุกเลยคลุกเลย
มึงตดทั้งวัน
เบาเบา
อุ้ยดำเลยอ่ะ
อุ้ยดำมันเป็นสีดำเลยว่ะ
โอ้ยพี่อยากกระชาเขียวเลยอ่ะ
มันเหมือนชาเขียวเนี่ย
มันซึมไงรีบตักออกดิ
ช่วยขับลมในกระเพาะลำไส้แก้หน้ามืดตาลายเวียนศีรษะอ่อนเพลียและเหี่ยใจ
อัพอัพเลย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้โห
ได้ต้องได้ดิ
เอาไม่ได้ไม่ได้ออกแล้วครับไม่ได้ไม่ได้ต้องออกไม่ได้ต้องออกนะครับ เย้ ปกตินี่พี่ต้นนี่คือได้นะแต่อันนี้น่าจะไม่ไหวจริง จบรอบที่2ต่อไปเป็นรอบที่3รอบที่3นะครับเราจะ ตัดของที่ออกแล้วของที่มีคนจิ้มไปแล้วออกทั้งหมดเลยจะต้องเป็นเพื่อนที่จับฉลากให้ แล้วเป็นเพื่อนจิ้มให้ด้วย
โอ้โห
มาเดี๋ยวไปดูกันครับรอบสุดท้ายมันแน่นอนพี่เติ้ลก็แอบกินอีกแล้วเป็น ช่วงที่แบบคัดแล้วก็แอบกินอีกแล้ว รอบนี้นะครับเราจะตัดของนะครับออกไปนะครับให้เหลือแค่6เท่านั้นก็คือมีของดีอยู่1กับ6ส่วนตรงกลางอีก4นะครับเป็นน้ำจิ้มเกาหลีนะครับและยาสีฟันยาถ่ายฟ้าทะลายโจรบัส เบอร์1
อยากให้ใครจับ
ใครจับให้
ให้
ก็ต้องเป็นต้าเลย ต้าจับให้เดี๋ยวบอสก็จับให้ต้า
เฮ้ยแต่มันดวงดีนะ
อยากได้อะไรอยากได้อะไรก่อน
อันนี้นี่
ฟ้าทะลายโจร
อย่าพูดเถอะ
ต้าดูต้าจับให้บอสเอางี้ดีกว่าบอสจับให้ต้ากินพร้อมกันไปเลย
เฮ้ย
เบอร์1อีกอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่อันนี้ลองให้ดูไม่เอา
เอาคือต้านะจับเบอร์1ให้กับไอ้ต้าหมูน้อยบอส อันนี้พับมาเดี๋ยวลองให้บอสจับไอ้ต้าบ้าง
ได้ครับ
แล้วบอสจับมาสองรอบ เฮ้ยแล้วถ้าต้าจับเอง3รอบคือได้ของดี3รอบเลยนะเฮ้ยช่วงนี้เขาฮอตนะฮะ
ไอ้ต้าหมู
บอสอันนี้บอสจับให้ต้านะโอเคดูว่าบอสจะจับอะไรให้ต้าครับพี่เติ้ลพี่เติ้ล
หูยแน่นๆด้วย
เบอร์5ครับเบอร์5ครับ
เบอร์5ฟ้าทลายโจรครับเนี่ยครับบอสอุ้ยมือลูกตาอันนี้มือดีลูกตาตับคุณเยอะกินได้อ่ะมาเอาหนึ่งแคปซูลหนึ่งแคปซูลหนึ่งแคปซูลอันนี้ของต้า
โอ้ย
เฮ้ยฟ้าทลายโจรกินได้ แก้โควิดด้วยนะเนี่ยของบอสบอสกินที่หลังแล้วกัน
เฮ้ยป้อนด้วย
เฮ้ยอยากจะป้อนเขา
สมุนไพรเอ้ยกินได้มันกินได้ ลองดู กลืนไปเลยกลืนไปเลย
ดูเคยเล่นแค่ฟ้าทลายโจรอ่ะ
อื้อหือ
อ๊บดิสปิริตอ่ะเฮ้ยเอาดิวะ
เคี้ยวเข้าไป
เอาดิวะเอาดิวะเอาดิวะ
เฮ้ย ไปไหนโอ้ ตามาแล้วเป็นไงโอ้ยมันเป็นยังไงอุ้ยน้ำตาไหลอ่ะ
ขอโทษวะ
ไม่ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันกินได้
ฟ้าทลายโจรเขากินกันเยอะแยะนะ
กินเป็นแคปซูลพี่
เขากินเป็นแคปซูล น้ำตาไหลเลยนะครับเดี๋ยวจิ้มให้บอสหน่อยไอ้บอสอ่ะ
ผมอ่ะ จับให้คุณอ่ะ
ขอโทษแล้วไงแม่
เอ้ยอุ้ยอ่ะต่อไปพี่เติ้ล
ครับ
พี่เติ้ลจะให้ใครจับให้
ให้พี่นุจับกันแล้วกัน
อ่ะพี่เติ้ลกับพี่นุเลยแล้วกัน
เออมา
อ่ะ
เอานี้เลยได้ไหม
เอานี่เลยเหรอเอาเปล่า
มันโดดมาแล้ว
เอาเปล่า
เอา
ไม่ต้องจับเอาอันที่ล่วงเลยเอาเลยเลือกหมูเลยเลือกหมูเลย
นี่
เอาชิ้นใหญ่
กูไม่กลัวอยู่แล้ว
ชิ้นใหญ่ เบอร์6ว้าวว้าว หมูชิ้นใหญ่ให้เบอร์6
ให้เพื่อนน่ะ
เบอร์ 1กับเบอร์ 6ได้ไหม
นี่ครับ
เบอร์ 5 ฟ้าทะลายโจร
Hello
แก้โควิดพี่
แก้โควิด
ครับแล้วหมูครับ
เลือกหมูเลยชิ้นใหญ่ๆหน่อยวะ
อุ้ย อุ้ยยิ่งตัวชุบด้วยแทรกซึมดีกว่า
เพื่อนน่ะ
โอ้โหพี่นุโดนฟ้าทะลายโจรครับ แลกกันไหม
ไม่เอา
อุ้ย ผงออกอุ้ยอึ๊บ
หมูไม่แข็งด้วย ผมจริงๆ
react เริ่มมาแล้ว
เขาเคยกินกันแล้ว แล้วมันก็จะขมเงี้ยตลอด
เหรอ
ทั้งวัน
ทั้งวัน
ใช่พี่ถ้าซดน้ำจะเป็น feel ใบกระท่อมเลย
お前はもう死んでいる。何？
อะไรอะ
หมดแล้ว แต่ขมมากขมจริงๆว่าไอ้โจรขมมาก
ไอ้ตามต้นนะ
เฮ้ยอันนี้
ได้หนึ่งอันครับตั้งเปิดที่กูขมวะ
เบอร์ 3แปรงฟันยัง
แต่ทำไมดวงมันไม่ดีเลยวะพี่ต้น
หมู
พี่ต้นได้อะไร
ต้นได้ยาสีฟันฮะ
อุ้ย
ฟองฟอด
มันกินได้จริงเหรอพี่ต้น
คำเตือนไม่มี ไม่มีกินได้นี่รสยอดนิยมด้วย
พี่นุมันกินได้จริงเหรอ
พี่นุ
กูก็ไม่รู้
กินเลยเชื่อกูครับ
ไอ้เหี้ย กู
ครีมนม
ไม่ได้หรอ
ได้ได้ได้
โอ้ไปแล้วโอ้ย ไอ้วงแตก
โอ้ย อ่ะแล้วคลิปนี้นะครับก็เละเทะมากนะทุกคนพวกแตกก็อย่าไปทำอย่างอย่าไปทำเป็นอย่าไปทำ
แบบอย่าง
อย่าไปทำ
เนี่ย
ตาม
ตกล่องเลยแผ่นเสียง
อย่าไปทำตามนะครับฟ้าทะลายโจรกินมันแบบแคปซูลเถอะยาสีฟันก็อย่ามากินเขาไว้แปรงนะฮะแล้วก็เขาบ้วนออกนะฮะคือตอนนี้ไม่รู้ขมมากคือตอนนี้ไม่รู้ขมมาก
พูดเหมือนโมโหใครบ้าง
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับจัดให้ตามที่ขอกันมานะฮะก็อยากดูอีกก็คอมเมนต์มานะอยากดูคลิปอะไรด้วยคอมเมนต์มาแนะนำมาตอนนี้ขมมากอ่ะช่วงนี้กินได้ ไปแล้วครับทุกคนไปครับผม